เก็บหนังเบิด
เออ
เหลือแต่ไฟบ่
บ่ ไปเบิดเหลือแต่หนัง
คุณยายได้อะไรมา
เอ้า
มาเขียบ
บักเขียบ
มาฝาก
อันภาษาไทยเขาเอิ้นว่าอีหยังอ่ะเนี่ย
น้อยนา
น้อยนา
แม่นอยู่บ่ยาย
นะครับ
จักแม่นบ่แม่นแล้วเขาพาเว้าจังสั่นเนาะ
ระวัง
เอาเข้ามาแนะนำมันตันทางบ่
นะน้อยนานะคุณยายได้น้อยนามานะเอามาฝากให้ใครเนาะคุณยาย
อันฝากให้อันเท่านั้น
เอาไหนเอานี่เหรอ
จิ้มบ่ไอ้
ไอ้จิ้ม
โอ้ย
ลุงจิมมี่
ลืมจิมี่บ่
ลุง
แมนโอ้ยอยู่กันตั้งหลายคนเอามาฝากลุงจิ้มคนเดียวบ่
โอ้ย โอ้ยลุงจิมเป็นผู้โชคดีคน
บ่ปันกันกินมันบ่หลาย
อ๋
เดียว
ไม่จังเอามาให้หลาย
อ ปันกันกินก็แปลว่าแบ่งกันเนาะนะครับ
แม่ อันต้นอยู่บ้านบ่คะ
อยู่บ้านมัน
อ้าวเอ๊ะเห็นอะไรเขียวๆเลยลอยมา
อ้าวลุงจิมฟังทางแล้ว
มันเป็นมะเขียบต้นเก่าหลาย
โอ้โห
เห็นอะไรเขียวๆ
หลายมีต้น
ไหนยาย
เห็นอะไร
หนอน
เห็นอะไรเขียวๆแวบ
เขียว
เจ้าเอามาให้ผู้ใดยายนี่
แวบแวบแวบ
เอามาให้ผู้นี้ละปันหมู่เพิ่นกิน่น้ำ
นี
ให้ผู้นี้
<laughs>
ให้ผู้นี้
เออ
ให้ปันหมูน้ำ
เอามาให้ผู้นี้
อืม
ให้ผู้เดียว
ผู้นี้ชื่ออย่างยาย
อืม
ผู้นี้ชื่อหยัง
คือ ไอ้จิ้มบ่
โอ้ไอจิม
ลุงจิมมี่
เอาค่ามาให้
ลุงจิมมี่
โอ
โอ้ยบ่เอาละ
้ย
บ่เอาก็ต้องเอา
บ่
คัสันบ่ต้องมาอีกเด้
เออ
อย่าฮื้อขึ้น
บ่มา ข่อยมานี่ก็สิผิดทาย
เดี๋ยวเห็นอะไรมัดอยู่เห็นอะไรมัดอยู่
เฮ้เงินข่อย
อย่าไป
ฮะ
ล่ะ
ฮื้อโอ้
โอ้
กะยาให้ค่าน้ำมันจักรยาน
เงินเป็นฟ่อน
เออให้ค่าน้ำมันจักรยานเอาซะยาย
โอ
บ่เอาดอก
้
หนึ่งใบ
มันถึงนมข่อย
สองใบ
สิหาเรื่องสิเจ้าอีกเด้อ
โอ้คุณยายน่ารักจัง
สามใบ
เออ
โอ้ย
บ่ได้เด้เนาะยายเนาะ
อ้าว เบิ่งจังได๋เนี่ย
คุณยาย
ถึงที่เฒ่าแล้ว
ยาย ผมขอก็ได้ทิปเข่าไปก็ได้ยาย
บ่ได้เด้เนาะ
โอ้
<laughs>
ข่อย
คุณยาย
บ่ได้เงินกินไส
อุ้ย
ได้ยังอีกล่ะ
เอ้าได้หยัง
อุ้ย
ได้ยังแล้วน่ะ
อุ้ยยังนะ
อุ้ยยายอะไรนี่ยาย ยายอะไรนี่
มกอย่างยาย
พบห่ออะไรมาน่ะ
กวนมะขาม
กวนบักขาม
ฮะ กินข้าวเหนียวกับมะขาม
บักขามบอดีเลยนี่
บ่เห็นดาเด้ล่ะมี
บักขามกวน
ค่อยม้อยข่อยมานำทางน่ะ
เออ มะขามไม่ได้กวน
ไปมานำทางเว้นด่าได้บ่เด้อ
ยาย ยายเจ้ามาตรงนี้ยายยายฮันนี่มาเจ้าหัวล็อก หัวเราะ
จะบ่เห็นดาข่อยจูงอันขี่รถมิดซ้อยม้อย
แม่นว่ะ
อืม
มือหลังมาเนี่ยยายอย่ามาหาผมเด้อ
เอา
อืม
หาผู้อื่นน้ำแน่
หาไผ
อืม
ก็หาน้ำกันนั่นล่ะเจ้าก็ปั่นเพิ่นกินเจ้ากินผู้เดียวบ่ได้เด้อ
โอ้ใส่ยายผม
เห็นบอกเขาขางัวลงเห็นบ่เห็นกิน
ลุงจิมต้องปันเด้อ
ฮะ
ผู้เดียว
อะไรก็ยาย
<laughs>
แยกกันไปกินเบิด
ไม่ยังเก่าลง
เขาขางัว
อ๋อ
นึกว่าทั่วลงยายเจ้าว่านี่
ลง
<laughs> ใจเฟี้ยว
ผมเสียวเลยทั่วลงเลยยายเอ้ย
เออ
อันเข้าเจ้าก็ไปกินผู้เดียวคอยก็ยื่นใส่มือเจ้าเจ้าก็ยายไปล่ะมันบ่หลาย
มาเขียบธรรมศาสตร์เนาะ
มันหลายคอยก็เสียมาให้หลายอยู่ดอก
เอาลุงจิ้มกับแบ่งครึ่งมาสิอันนี้เจ้าก็แบ่ง
แล้วเดี๋ยวยาย
ที่เออก็แบ่งที่ล่ะ
เอาจะไปแบ่งไป
แบ่งบิ
อ๋อของหนูไม่แบ่งก็ได้เอา
เอา
เดี๋ยวหน่วยนี่ผมขอได้ยาย
ทั้งลูกเลย
นี่เด้นะก็เฮาก็แบ่ง
เอาเงินเจ้านะมือไม่จังเอา
บ่ไม่เบ้
บอ
ก็ได้ดอก
ให้แล้วหามเอาคืน
เนี่ยแบ่งแบบนี้บ่
โอ้
จ้าเบิ่งแน่เด้อมีหนอนอยู่บ่
มะเขียบเนื้อสวยมาก
ยาย
นี่
ยายก็เอาไปหย่อนกระปุกออมสินไว้ให้ลูกให้หลาน
เออ
นี่นะฮะมะเขียบ
โอ้ย เงินฝากธนาคารยังหลาย
โอ้
โอ้ย
มันลั่นว่า
สาธุ โอ้
ให้ลุง
เงินฝากธนาคารก็หลายคุณยายบอก
โอ้ย
คุณยาย ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนี่ยมาตั้งนานแล้วไม่ได้ทาน
ซื้อจันที ซื้อยายที
ยายทีนะฮะยายจันทีหรือยายที
ยายจันทีทำไมน่ารักจังเลย
ยายน่ารัก
ยายจันทีนะฮะ
ตะเขียบอยู่บ้านป่ะแม่ปลูกไว้
มาก
เออบักเขียบปลูกไว้นี่บักเขียบต้นไม้ต้นเก่าก็หลายอยู่แต่
ยายกินบ่
โอ้
ว่ามันมี
ยายกินบ่
มันเป็นหนัง
ต้นหนอนหั่นน่ะ
ยายกินก่อน
บางนะทุกคนดูนะครับ
ยายกินบ่ยาย
บ้านเนาะไม่ได้ใส่หยังเนาะ
ยายจันทีนะ
เอา
เปลือกบางมากเลยนะครับเห็นไหมฮะ
ยายมันกินได้อยู่บ่ยายคือบ่กินดิ
เสือ
กินเลยกินเลย
กินอยู่ข่อยอยากให้เจ้ากินมันแซ่บมันหว
อ่ะ
มันแซ่บมันโอ
าน
ปลูกไว้หลายอยู่บ่ยาย
้
มะเขียบหนัง
กะพอได้กินแต่ละต้น
พอได้กินเนาะ
มันปอกง่ายมากนะฮะ
สองต้น เดี๋ยวคันข่อยไปหน้าคันมันตาตีอีกข่อยสิเก็บมาให้อีก
โอ้ยต้นสองต้น โอ้ตาตีนะครับ
บ่มีผู้กินดอกเฮียนข่อยนะ
มันสุก
ตาตีแปลว่ามันสุก
แม่มาฝากหลายๆคนเด้ออย่ามาฝาก
มันสุกมันสุก
เออ
ผมผู้เดียวเด้อ
คันมันหลายก็สิฝากทุกคนนั่นแหละ
ครับ
แม่อย่ามาฝากผมหลายทั่วสิมา
ฝากเป็นลุงจิมมี่ผู้เดียว
ผมก็อยากได้รถทัวร์
โอ้ยข่อยบ่ได้มักเจ้าเด้อ
ทั่วหลาย
เอา
อย่าเรื่องนั้นเลยอย่าไปขึ้นเถิดอันนี้ก็เฒ่าเฮาสิตายแล้ว ภาษาถามข้าวคู่มื
โอ้
อเจ้าก็รุ่นลูกข่อย
เออ
ผมได้บ่ได้เว้าเรื่องนะ
<laughs> ก็ยายไม่เข้าใจทัวร์ลงยายไม่เข้าใจ
ไอ้คิด คิดแบบนั้น
เอาใครคิด
ข่อยบ่คิดแบบนั้นหรอก
ใครคิดดิใครคิด
อ้าวลุงจิมมี่
แซ่บใช่ไหมลุงเจมส์
หว
อธิบายให้คุ
โอ้ย
า
ณ
แซ่บแล้วเนาะบ่เขียบ
นหวาน
หวานหวานมาเขียบ
อธิบายให้ยายเข้าใจหน่อยสิก็ไปพูดเรื่องทัวร์ยายก็ไม่รู้เรื่อง
อืม
ทั่วนี่หมายความว่า
เนาะ
เขาสิว่านั่น
แซ่บ ของที่ซื้อ
ยายคือแพงผมแท้คือบ่แพง
เออ
โอ้ยข่อยเอามานี่ได้กินหมดทุกคน
ผู้อื่น
เออว่าแน่นั่นแน่
ครับผม
ข่อยเอามานี่ได้กินหมดทุกคนที่มันแต่มันบ่มีแนวมาหลาย
ครับ
ยายเอา
อืม
อันนี้เอาน้ำให้ยายหน่อย
อืม
จะบอกได้ว่าเมื่อกินมาตั้งเฮือนแล้ว
ยายเมื่อยละ ยายมานั่งมายายมา
อืม
นะคุณ
นั่งนี้
ห่วยบ่ได้นั่งโดนได้อีหล่าแม่
ยายนั่งเซาเมื่อยก่อน
ซีเมอร์หรือเปล่า
สิไปนาสิไปนา
บ่เอ้าหน้าอยู่ใส่ยาย
อ๋อยายสิไปหน้าสิไปทง
หน้าพานทั้งนี้ขึ้นบนน้ำเทียงล่องพุ่นอีก
อุ้ย
โอ
โอ้โห้ย
คือไก่เลยยายยัง
ไกลแท้ยาย
ลบล่มรถมีอยู่บ่ยาย
เออ
บ่มีสูบอยู่หน้าข่อยก็มี
อ๋อไปสูบอยู่หน้า
อืม
เบิ่งแน่สู้เบิ่งล้อคนนี้นั่น
อืมอืม
ลงไปทางนั้นล่ะก็บ่ไกล
อ๋อตรงไป
เออลงไปทางนั้น
อืม
โอ้เรามาไก่เนาะ
อืมโอ้กว่าเราสิปั่นฮอดห้วยน้ำเที่ยง
ยาย หิวน้ำก็จอดกินน้ำเด้อ
ไกลอยู่ได้ครับนี่
ถ้าหิวกับปาดนี่มากินน้ำทางก็ได้จอดห่มไม้แล้วก็
แต่ว่าขึ้นโน่นมานำเทียงน่ะจูงเอา
อันใดเราบ่เอาใส่ตะกร้าเลยแม่
โอ้
นี่เลย
ปั่นบ่ไหวเนาะยายเนาะ
เออ
กลับเลย
โอ้
จูงเอา
ต้องได้จูงเอา
นั่นน่ะ
ลงกับย่างเอามันลงไว้ตกใจ
เอา
เห็นยายฮันนี่เราปั่นไปเป็นตะเมื่อยเลยกว่าสิ
เออ อันน่า
อืม
ปั่นฮอด
จะเพิ่มเฝ้าไป
นั่น
เอาของเจ้านี่
ตอนนี้ทำอะไรนะ
จะบวชชีกล้วย
อ๋อนะฮะตอนนี้ป้าไทยบ้านทำ นะกล้วยบวชชีเนาะนะครับก็เป็นกล้วยที่มาจาก การไหว้นะครับ
ที่เรา
ที่เราถวายปู่เนาะ
ใช่
นะครับแล้วก็มาทำเป็นขนมกล้วยบวชชีนะฮะแบ่งปันกันทานนะฮะ
หวานเลี้ยงให้เลี้ยงยูทูบเบอร์ทุกคน
เลี้ยงยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ใช้กี่หวีครับ
ซีวี
4 หวีนะฮะเต็มหม้อพอดีนะ
ไอ้นี่มันเหลือนิดหน่อยแม่มาต่อยเขาจะกินสุกๆ
ตามหลักแล้วเราใช้กล้วยประมาณไหนในการทำ
ห้ามนะ
ต้องเป็นกล้วยหาม
ใช่เนี่ยประมาณนี้
นี่คือขนาดมาตรฐาน
ใช่ใช่ประมาณนี้
นะครับ
แต่อันนี้มันจะสุกเกินไปแต่แม่มาต่อยเขาบอกเขาอยากกินแบบนี้
อ๋อนะบางลูกก็จะสุกจนเหลืองนะครับ
ใช่
โอ้เนื้อดีนะ เราต้องใช้น้ำตาลอะไรในการทำครับถึงจะหอมอร่อย
น้ำตาลทรายค่ะ
น้ำตาลทราย
ใช่มัน
นะครับ
โอ้มาดูนะคะ
จะขาว ถ้าน้ำตาลปี๊บมันจะออกแดงๆมันไม่น่า
ถ้าน้ำตาลปี๊บ มันจะเลี่ยนไปหรอ
มันจะออกแดงๆมันไม่น่า
อ๋อสีมันจะไม่สวย
มาดูแม่ที่บ้าน
ใช่
นะครับ
ทำอะไรเนาะ
จึ๊บนี่เสร็จ
อ้าว
ต้องไงต่อทีนี้
แล้วก็เราต้ม
ต้มได้เลย
เสือเอาน้ำมาให้หน่อย นี่ใส่นี่เลย
ต่อไปก็ต้มได้เลยเนาะ
น้ำที่เขากินเหลือๆแม่ให้นี่คนนั้นให้
สวัสดีค่ะอยู่กับที่กกอกอ่ะนี่นะคะ
อันนี้มันยังไม่ได้เปิด
ไปดู
เอาที่มันที่เขากินแล้วอ่ะที่เขากินเหลือ
นี่นะคะจะต้มกล้วยนะ ต้มก่อน
ต้มกี่นาทีครับครึ่งชั่วโมง
โอ้ ประมาณนั้นแหละ
ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
ใช่ประมาณนั้น
แม่บ้านก็จะต้ม
นะครับนี่ก็คือ
กล้วย
นะบรรยากาศยามสายๆนะครับจากทุ่งนาลุงพลนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกดไลค์ดูโฆษณาให้เสือพาไปนะอย่าลืมสั่งซื้อ
ต้องต้มน้ำฝาดให้มันออกก่อน
TP Coffee นะครับ
อ๋อต้มน้ำฝาดให้มันออกก่อน
092 794 7526
แต่บางเจ้าเขาก็จะนึ่งเป็นแบบทั้งเปลือก
นึ่งก่อนแล้วค่อยมาปอก
นึ่งก่อนค่อยมาปอก
ใช่แต่เราไม่เอาอย่างนั้นเราเอาความรวดเร็ว
สูตรใคร สูตรมันมีหลายสูตรเนาะนะครับขอบคุณนะฮะที่ช่วยดูโฆษณาให้นะฮะ
ใช่เราเอาความรวดเร็ว
มาดูนะคะนี่ค่ะ
สวัสดีครับ